ฝาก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  ฝากเลยพี่ฝากเลยฝากเลย
คนไหนขอบคุณมากครับ
ฝากเขา พี่ออกมา น้อย
เชิญนักข่าวครับ
เรียนถามเรื่องการจับการพนันลักลอบเล่นการพนันเมื่อวานแล้วก็มีคำสั่งให้ผู้การ5นครบาล5มาช่วยราชการเนี่ยฮะ ตรงนี้เป็นการทำงานของหน่วยงานไหนแล้ว
ก็เป็นนโยบายครับที่ผมได้กำชับเรื่องไมบุกนะฮะว่าขอให้ได้ดูแลให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้มีปัญหานะครับแล้วก็มีการสั่งการ กำชับอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนี้เป็นการปฏิบัติการของกองปราบนะครับที่ได้เป็นหน่วยกลางเข้าไปดำเนินการ เป้าหมายก็ เป้าหมายแรกที่คลองตันนะครับ ซึ่งมีผู้เล่นอยู่ถึง290 คนนะครับประมาณนี้นะครับก็ได้ เป็นบาคาร่านะครับเป็น ตัวหยิบนะครับแล้วก็มีของกลาง ประมาณล้านกว่าบาทครับแล้วก็ชิปอีกประมาณ50 ล้านนะครับ ถือว่าเป็นบ่อนขนาดใหญ่มากนะครับแล้วก็บ่อนที่บางนาก็เป็นไฮโดรเทคเนี่ย ประมาณ90 คนนะครับแล้วก็ที่โพแก้วประมาณ30 กว่า นะครับกรณีนี้ก็ถือว่าเป็นการ ทำวินัยก็ให้มาช่วยราชการก่อน ให้ที่สบกตรนะครับ กรณีที่ผู้การท่ามาเนื่องจากว่าเป็นบ่อนขนาดใหญ่ และก็สองพื้นที่ติดต่อกันนะครับก็ถือว่าผู้การรับผิดชอบ นะครับ แต่ว่าที่กรณีนครปฐมเนี่ยเป็นพื้นที่อำเภอเดียวนะครับก็มาผู้กำกับก่อน แล้วก็ให้มีการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยต่อไปครับ
คือที่ย้ายเข้ามาช่วยสบกตรก็มีเวลาผู้กำกับกับผู้การ5
ใช่นะ
ก็มีผู้กำกับกับผู้การ5ก็ทั้งหมด4ท่าน
ใช่ ที่ผู้การมาเนี่ยว่ามันมี2โรงพักพร้อมๆกันนะแล้วก็ขนาดใหญ่นะ
ครับทั้งหมด 4ท่านที่มาช่วยสบกตร
200 กว่าคนนี่มันใหญ่มากนะครับซึ่ง ถือว่าผู้กำกับไม่รู้ไม่ได้ แล้วผู้การไม่รู้คงไม่ได้ไม่บอกนะครับก็ต้องมาแล้วผมนโยบายผมคือหัวหน้ารับผิดชอบอยู่แล้วนะครับส่วนจะเป็นรายละเอียดว่าเป็น รองผู้กำกับนี่ก็อยู่ที่พื้นที่เขาดำเนินการแต่ว่าระดับตลจะ ดำเนินการเฉพาะส่วน
เบื้องต้นมีคำสั่งย้ายมามีระยะเวลากำหนดไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ ให้ตั้งกรรมการสอบสวนก่อน
การตรวจสอบข้อเท็จจริงจะ
ให้เจรลงไป
แล้วเสร็จกี่โมง คาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ครับเจเล
อันนี้ก็เร็วสุดครับ
แล้วท่าน ที่ได้มีคำสั่งมานี่ได้มารายงานตัวหรือยังครับวันนี้
มาแล้วครับ
มาแล้ว
มาครบไหมครับ
โอเค
คือก่อนหน้านี้เห็นว่าท่านมีนโยบายที่จะปราบปรามบ่อนคือบอกให้หยุดแต่เห็นว่าบ่อน ทั้งสองแห่งเนี่ยไม่ยอมหยุด
อันนี้ไม่ใช่ครับก็ผมก็สั่งรวมทั้งหมดนะฮะสั่งรวมเพราะว่าควบคุมมาตรการด้านนี้มันเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม
ก็เลยมี
เกี่ยวกับปัญหาเยอะแยะนะครับก็ต้องกำชับทั้งประเทศนะฮะทั้งประเทศ
แล้วในส่วนของที่อื่นอย่างบ่อนคลาสสิกต่างๆที่มีเก่าแก่
ก็ทำครับก็ทำอยู่วันนี้ก็มีอันนี้ก็ปอเขาดำเนินการอยู่ในที่มีปัญหาก็ต้อง พบนะครับก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
อันนี้คือทั้งประเทศเลย
ทั้งประเทศ
ทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดทั้งหมด
คือผมสั่งภาพรวมไปแล้วครับไม่ได้เจาะจง
แล้วต่อจากนี้ไปถ้ามีนโยบายเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ผมเข้มมานานแล้วครับเข้มนาน
ยังมีอีกหลายพื้นที่ไหมคะ
ก็อันนี้ก็ว่าไปครับมีการร้องเรียนมาแล้วตรวจสอบ
ต้องมีการขอข้อมูลจากคุณชูวิทย์ไหมคะ
ผมไม่ต้องครับข้อมูลนี้ประชาชนก็แจ้งอยู่แล้วผมมีการแจ้ง1599ก็แจ้งมา
เฉพาะในกทมนี่ได้รับ แจ้งจากประชาชนมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็มีมาก็เราต้องตรวจสอบครับอันนี้ผมสั่งหมายถึงว่าเราหลักการภาพรวมทั้งหมดนะครับ
กรณีนี้คือเหมือนกับเป็นกรณีตัวอย่างให้ท้องที่อื่นดำเนินการอย่างจริงจัง
ก็คงไม่ตัวอย่างเลยเขาก็มาพบแล้วก็จับกุมได้พร้อมของกลางปริมาณมากก็ดำเนินการกฎหมายไม่ต้องตัวอย่างนะครับ ใครเจอก็ต้องทำ นะครับเพราะเราปกครองคนเยอะ
ก็คือผู้ดูแลท้องที่โดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาอย่างเช่นผู้การผู้กำกับต้องดำเนินการอย่างจริงจัง
ใช่ครับใช่ครับต้อง เข้มงวดนะต้องพยายามที่ดูแลพื้นที่ให้เรียบร้อย
ท่านครับให้มาช่วยราชการแล้วเนี่ยมีการแบ่งมอบหน้าที่อะไรรับผิดชอบบ้างไหมครับ
มอบครับต้องมาทำงานที่นี่ทุกวันนะครับแล้วก็มอบหมายงานไปเรื่อยๆ
แล้วในส่วนของผู้ที่จะไปรักษาการแทนนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องของภาคของกองบัญชาการเขาดำเนินการ
ท่านมีนโยบายปราบปรามบ่อนภาพรวมยังไงบ้าง
ก็ผมพูดเป็นนโยบายหลักอยู่แล้วครับ
ยังไง
ไม่มีอะไรพิเศษนะฮะ
เอาอบายมุขทุกอย่างใช่ไหมฮะไม่ใช่จากเรื่องบ่อน
เรื่องบ่อนเรื่องสถานบริการตู้ม้าไฮโล
เรื่องตู้ม้าทั้งหลายแหล่ฮะ
จับยี่กีนะครับ แล้วก็พี่ประชาชนเดือดร้อนนะครับสถานบริการเปิดกันเวลา
อืม
มั่วสุมเด็กเยาวชนอันนี้เป็นมาตรการที่ผมให้กำชับ
สถานบริการที่เปิดเสียงดังแล้วก็ปิดเกินเวลาตรงนี้ถ้าเกิดชาวบ้านเขาเดือดร้อนแจ้งมาที่ไหนฮะ
ก็ต้องแจ้งมา1599
ครับ
งั้นจากนี้ไปคือบ่อนไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนก็คือทางตำรวจนี่คือเอาจริงกวาดล้างหมด
ครับก็จริงมานานแล้ว
ฮะ
ผมสั่งนานแล้ว โอเค
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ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 ครับ